จากตำนานรักดอกกุหลาบมัทนพาธา ณ ค่ำคืนแสงจันทร์สาดส่องหมู่มวลบุปผา พลันคลายมนต์สะกดกุหลาบคืนร่างมัทนา ก่อกำเนิด 14 ขุมทรัพย์มหัศจรรย์ล้ำค่าจากธรรมชาติ กุหลาบดำ กุหลาบป่า กุหลาบดัส น้ำมันกุหลาบขาว สเต็มเซลล์กุหลาบสีชมพู น้ำผึ้งขาวอาบแสงจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวง นวัตกรรมมาร์เชอไรเซอร์จากแม่น้ำสีแดง ผสานนาโนไฟบริลเซลลูโลส มะเขือเทศสีทอง ดอกนาซิสซัส ปอตูลากา น้ำมันข้าวโอ๊ต ออร์แกนิกกลีเซอรีน โจโจบาออยล์ ปกป้องและบำรุงอย่างล้ำลึก ปรับสภาพผิวสว่างกระจ่างใส เติมความชุ่มชื้น เรียบเนียน อิ่มน้ำ พบกับตำนานความงามบทใหม่ ราชินีแห่งมวลบุปผา มัทนาฮันนีมูนโรสครีม ครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์